อยู่กันที่งานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะ โครงการแปลงเรียนรู้เทคโนโลยีเกษตรอัจฉริยะการผลิตถั่วเขียวนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ไพโรจน์มณีธรรมนะครับ ทางบริษัทเรานะครับก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้นะครับ ด้วยการปรับพื้นที่เรียบนะครับ หลังจากที่ได้ปรับมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับความแตกต่างของเอ่อการปลูกในการก่อนปรับและหลังปรับเนี่ยครับ
คือหลังจากเราได้ได้ปรับพื้นที่นะครับ คือการลักษณะการไอไอสูบน้ำใส่พื้นที่ การรักษาระดับน้ำอ่าดีครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะจะทั่วไอ ไอไอเปียกทั่วทั้งแปลงนะครับ ถ้าเราไม่ได้ปรับเนี่ยบางที่มันก็เปียกมาก บางที่มันก็เปียกน้อย แต่ตอนนี้ความสม่ำเสมอคือมันจะเปียกสม่ำเสมอครับ
ครับ
อ่าครับ แล้วก็ทำให้ต้นถั่วนั้น อ่าขึ้นมาได้สม่ำเสมอขึ้นนะครับ ถ้าพื้นที่มันเสมอเนี่ยเราใช้เครื่องหยอดเนี่ยหน้าดินมันจะกบเสมอกันอ่ามันทำให้ความไอ้งอก ดีขึ้นนะครับ คือข้อดีของของการปรับหน้าดินนะครับ
ครับ
ก็มันพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่ลาดเอียงค่อนข้างสูงเนาะค่อนข้างที่เขาค่อนข้างที่จะ เอียงสูง
ครับ
นะครับอาจจะเวลาปรับก็ต้องอาจจะปรับมากหน่อยนะครับ
ครับแล้วก็หลังหลังจากเก็บเกี่ยวถั่วเขียวไปแล้วนี่จะปลูกข้าวใช่ไหมครับ
อ่าครับครับมีข้าวมีข้าวโพดนะครับก็มีสองอย่างนะครับ
ครับ
ปกติแล้วตรงนี้เมื่อเราเก็บเกี่ยวไปแล้วเราก็จะใช้รถไถไถกบ อ่ากบเป็นปุ๋ยได้อีกนะครับ
ครับผม ฮะแล้วก็จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ถือว่ามองมองด้วยตาเนี่ยอ่าจาก ที่ที่ผ่านมาเนี่ยพอใช้เครื่องปรับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีอ่าของกรมวิชาการเกษตรเนี่ยมันได้ผลดีกว่าปกติ ที่เคยทำมาเยอะไหมครับ
อ่าจริงแล้วปีนี้คือสภาพอากาศน่ะ หลายพื้นที่ที่มีปัญหาทั้งหมดนะครับแต่ปีนี้ผมก็ยังผมก็ดูแล้วของเราก็ก็ก็ดีกว่าหลายๆแปลงเกษตรกรต่อไปเราก็ต้องเข้าต้องใช้ระบบเทคโนโลยีสูงขึ้นไปเรื่อยใช้ใช้เทคโนโลยีมากขึ้นเรื่อย
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมันสามารถตอบโจทย์ได้ นะครับณวันนี้น่ะจริงๆเราก็อาจจะยังยังไม่ค่อยได้ได้เข้าใจมากที่ควรหรือรู้มากที่ควรนะครับผมว่าคิดว่าอีกไม่กี่ปีนะครับคงคงจะเทคโนโลยีก็คงจะได้เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะทำให้เกษตรกรเนี่ยคือทำพื้นที่น้อยลงแต่สามารถพื้นที่ดูแลได้ดีอ่าอย่างเช่นกรณีของท่านเนี่ยเอาเอาเครื่องมาปรับหน้าดินเนี่ยอ่ามันการลักษณะการดูแลผืนก็ พื้นที่มันเสมอการดูแลมันง่ายขึ้นนี่คือผลผลิตมันจะเพิ่ม
ครับ
ต่อไปเกษตรกรก็คงจะเห็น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 ประโยชน์ขึ้นมากเรื่อยๆผมคิดว่าอนาคตก็ก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม โครงการนี้นะฮะการร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชน แล้วก็หน่วยงาน ภาครัฐนะครับ นักวิชาการเกษตร ก็จะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีการปรับหน้าดินนะฮะหรือนวัตกรรมการเกษตรเนี่ยจะต้องเข้ามามีบทบาทนะครับในการทำเกษตรของบ้านเราเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอขอบคุณพี่ไพโรจน์มณีธรรมมากๆนะครับผม
ครับครับขอบคุณครับ